ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะเป็นรถขุดของ Komatsu พี ซี สิบ เจ็ด นะครับเป็นรุ่น เจ็ด นั่นเองนะครับ สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดู รถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมฝั่งนี้ก็เหลืออีกหลายสิบคันเลยนะครับผม ข้างในก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับผม รวมๆแล้ว หกสิบถึงเจ็ดสิบ คันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จากญี่ปุ่นกำลังเข้ามาอีก หลายตู้เช่นเดียวกันนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะเป็นรถขุดของ Komatsu พี ซี สิบ เจ็ด นะครับเป็นรุ่น เจ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางคู่นะครับผมแล้วก็จะเป็นใบมีดดันนะครับมีใบมีดดันนะครับแล้วก็บุ้งกี่สวยๆเลยครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของ Komatsu นะครับผมสามสูบนะครับสีเหลืองนะครับผมเครื่องดีเซลสามสูบนะครับปั๊มเฟืองสามตอนนะครับ สภาพปั๊มกับเครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่เคยใช้ในไทยแน่นอนครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำกับเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเบาะจะเป็นเบาะเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมยังใช้งานได้ปกตินะครับยังใหม่อยู่แล้วครับผมแล้วก็ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ หกพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดเล็กเก่าญี่ปุ่นสภาพดีนะครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม ยี่สิบสาม อำเภอบางเสาธงตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผมระดับการเร่งก็เร่งได้ หลายหลาย ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เร่งปกตินะครับผม ระบบทำงานปกติทุกอย่างนะครับผม แรงดีเลยนะครับปั๊มแรงดีเลย อาร์มแรงดี บูมแรงดีบุ้งกี่แรงดีนะครับผม ใบมีดก็แรงดีเลยนะครับ ระบบทำงานปกตินะครับผม มอเตอร์สวิงโอเคนะครับผมทำงานปกตินะครับ สวิงบูมทำงานปกตินะครับผม ตัวเดินปกติแล้วไม่มีโหลดนะครับ